ไอสติ๊ก
Yes.
ไอสติ๊กบอกเขาเจ้าดู
บอกอีหยัง
เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม January 2566 กาแฟของนางบีจากราคาปกติ 1ห่อ250 บาท สิเป็นจักบาท
สิเป็น290บาท
แมนแล้ว เพราะว่ากาแฟของเราจะปรับราคาขึ้นนะคะแม่เจ้าขาจาก 1ห่อนะคะ 250 บาทจะขึ้นราคาเป็น 290 บาทค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่าวัตถุดิบสิ่งต่างๆนะคะ
ครับผม
ราคาขึ้นสูงไปหอดพุ่นเลยนะคะ
อุกกาบาต
แบนหอดอุกกาบาต <laughs> หาว่านะคะ บาทนี้นะคะมือเจ้าขาแต่ว่ารอบนี้เขายังจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษไปให้เลยค่ะมือเจ้าขา
จ้ะ
คุณยังซื้อในราคาเดิมได้นะคะ นั่นก็คือ 1ห่อ250 บาทนะคะ
Yes.
พิเศษวันนี้ค่ะ โปรโมชั่น3ห่อ550 บาทส่งฟรีค่ะ
สิส่งเต็มหนึ่งเด้อ
อ้อ <laughs> นะคะมือเจ้าขาถึงวันที่ 25 ธันวาคม 2565 นี้เท่านั้นจ้า